สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพามานมัสการ Phra Borommathat Maha Chediย์ ซึ่งอยู่ที่วัดประยุรวงศาวาสวรวิหารนะครับ อยู่ที่ฝั่งธนบุรีนะครับ ใกล้ๆกับสะพานพุทธเลย สำหรับใครที่เดินทางผ่านแถวนั้นนะครับ จะสามารถมองเห็นได้แต่ไกลเลยนะครับ พระเจดีย์องค์ใหญ่มีความสูงอยู่ที่ หกสิบจุดห้าสองห้า เมตร ด้านในประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ส่วนโดยรอบๆนะครับ จะมีพระเจดีย์เล็กอยู่ทั้งหมด สิบแปด องค์ล้อมรอบ พระบรมธาตุมหาเจดีย์ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมอันดับหนึ่ง จากโครงการประกวดเพื่อการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรม ในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จากยูเนสโกด้วยนะครับ ตรงนี้มี คิว อาร์ Code ให้เพื่อนๆสามารถสแกนได้ด้วยนะครับ สำหรับคนที่อยากจะร่วมทำบุญ ทุกวันอาทิตย์ที่สองของเดือนนะครับ ตลอดทั้งปี ที่วัดจะมีกิจกรรมในเรื่องของการทำบุญ ใส่บาตร ฝึกสมาธิ ฝึกสติ และการสวดมนต์ เพื่อนๆที่สนใจนะครับ สามารถไปร่วมได้เลย อีกจุดที่น่าสนใจของวัดนี้นะครับก็คือเขามอ หรือภูเขาจำลองก่อด้วยศิลา ตั้งอยู่กลางสระน้ำนะครับ แวดล้อมไปด้วยสถูปเจดีย์วิหารและศาลารายน้อยใหญ่ รวมทั้งมีพันไม้หายากนานาชนิด ถือว่าเป็นสถานที่อยู่คู่กับพระอารามแห่งนี้มามากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ปี ด้านบนของเขามอสามารถเดินขึ้นไปเที่ยวชมได้นะครับ แต่บังเอิญว่าวันนี้ปิดนะครับ ก็เลยพลาดโอกาสดีๆ ยังไงวันไหนถ้ามีโอกาสจะพาเพื่อนๆเดินขึ้นไปชมด้านบนกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกการรับชม สวัสดีครับ